ครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีช่วงเย็น สวัสดี ช่วง5 โมงกว่า ครับของย่านรามคำแหง ครับผมวันนี้วันศุกร์ หลายๆคนก็อาจจะหยุดเสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้ ครับผม ก็คงได้พักผ่อนกัน ครับ ตอนนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีนะครับ ก็พอดีว่า จะมาหาซื้อไก่ทอด ครับ ไม่รู้ยังมีขายไหม ครับผม พอดีแวะไปดูซอยราม 29ก็ไม่ขายไม่มีสักร้านเลย ครับ ก็เลยข้ามมาฝั่งนี้ มาเดินเล่นชมวิว ครับผม ออกกำลังไปด้วยออกกำลังไปในตัว ครับ ก็ให้เพื่อนได้ชมกัน ครับผมฝั่งทางนี้จะเป็นเลขคู่นะครับ เห็นนะครับ ซอยราม 22ฝั่งทางบิ๊กซี จะเป็นเลขที่ ครับผม เป็นในร้านขนมหวาน ครับร้านขนมหวาน ครับก็ให้เพื่อนๆได้ชมไปด้วยกัน มาเดินดูกับข้าวกัน ครับ กับข้าวเขาก็ขายตามปกติ เหมือนเดิมครับเนี่ยกับข้าวขายตามปกติ ครับ คนก็เลิกงานก็ มาซื้อกับข้าวไปไว้ทานกันกินกัน ครับผมคนก็เยอะครับฝั่งทางนี้ ครับ จะมีมากมายหลายอย่าง กับข้าว ครับ น่ากินน่าทานก็ให้เพื่อนได้ชม ครับโอเคแล้วเราก็เดินต่อ ครับ ไปหา ของของเราต้องการ ตรงนี้จะเป็นป้ายรถเมล์ครับเป็นป้ายรถเมล์ ครับ ป้ายรถเมล์ ก็จะมีผักขายผลไม้ขาย ครับผม ปล่อยให้เพื่อนได้ชมกันไปด้วยกันเลย ครับ <coughs> มันจะเป็นป้ายรถเมล์ป้ายรถเมล์ ครับ คนก็มารอเยอะเหมือนกัน ครับผมก็ สัก3 นาทีเนาะบันทึกคลิป ครับผมก็จะได้จบคลิป ครับ ฝั่งทางนี้คนก็เยอะครับกับข้าวผมก็ว่าหลายอย่างครับ ส่วนมากมันก็เป็นอาหารสดมากกว่าคือทำใหม่ทำสด ครับ ให้เพื่อนได้ชม นี่ ครับโอ้หมูเรามาแล้วอันนี้ร้านก้อยร้านลาบนี่ก็ร้านหมู ครับผมครับ โอเคได้3 นาทีดีแล้ว แล้วก็คลิปนี้ขอยุติขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ